สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็เรามาพบกันอีกเช่นเคยเห็นแบบนี้คือตามเจ้าเสือไปกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้และแต่ภาพไปที่เช้าวันต่อมาเจ้าเสือเออจะกระโดดมันจะกระโดดพ้นหัวฉันปะเนี่ยฉันก็ลุ้นอยู่นะ <laughs> และแดดก็ส่องนะดีมากเออออร่าพ่องเฉียวเอาลุ้นโดดหรือยังอ้าวโอ้โหแล้วขี้ดินก็เต็มหัวค่อยขนาดนี้จะเอาไปคุกขี้ดินแต่ใส่มาโอ้ยโดดไปหรือยังอ๋อเออโดดไปแล้วนี่ล่าสุดเจ้าเสี่ยวไปจะกระโดดตามเอาหัวฉันไม่เคยเว้นเลย เอาจริงนะสภาพแมววันนี้เหมือนกินข้าวไม่อิ่มก็เลยปะเรียกมากินข้าวใช่ไหมแมวทุกตัวก็กินอันนี้คือกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะอยู่ข้างบนบ้านนี่เหมือนแมวบางตัวจะกินไม่อิ่มแต่เนี้ยคือเป็นอาหารของพิเศษของป้ายเนาะเป็นอาหารรอยัลคากิมันแพงก็คือให้แมวทุกตัวกินไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็คือเหลือแค่นี้แหละอุ้ยจะอยู่ถึง อาหารใหม่มาปะเนี่ยก็สั่งมาให้แล้วแบบแบ่งขายนะราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทแพงมากเลยตอนแรกก็ว่าจะเปลี่ยนแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยมันช่วยสลายนิ่วได้ซองแบบก็เลยว่าเออซื้อมาแบบยี่ห้อนี้กัดแค่ซื้อเอาซะเดี๋ยวเนี่ยคือมีใครเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ปะเนี่ยอยู่ติ๊กติ๊กติ๊กเจ้าเฮ้ยมีใครเปิดรีบไปปิดเลยนะเดี๋ยวน้ำท่วมก็คิดว่าจะให้เขากินอาหารรสใหม่ที่กำลังจะมาถึงพอหมดนี้ใช่ไหมปุ๊บเราก็จะให้เขากินเป็นสูตรป้องกันอาจจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ราคาเบาลงมาหน่อยแต่ก็ยังคงเกือบหลักร้อยแมวแต่ละตัวเวลาไปที่ไหนนี่หน้าต้องโดนแดดเนาะตัวไม่เป็นไรแต่หน้าฉันนี่พองอ้อล่าเชียวอนาคตข้างหน้าอาจต้องทาครีมกันแดดให้หน้าแมวซะแล้วนางชี้ไปชี้มาตัวนี้เดินมาข้างหลังแบบเงียบๆเขาสองคนเหมือนเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้ากรรมนายเวรที่จะต้องเดินตามกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะไปทางไหนเขาจะเดินตามไปอยู่ตลอดเหมือนเป็นเงาตามตัวนี้คนหนึ่งพยายามเดินหนีแต่หัวสั่นดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กเหมือนเป็นลูกบาสเชียวไม่รู้นะไม่เดินนี่ด้วยยิ่งเล่นยิ่งชอบล่าสุดเนี่ยมาทิ้งตัวให้นอนจกพุงให้แต่บอกว่าไม่นะถึงยันขี้เกียจและดูที่มันนอนนะก็คือผักบุ้งขี้ดินขี้ใต้โอ้ยจะมงตกใจคือจะเล่าเรื่องนึงของเจ้าชายเย็นให้ฟังเมื่อคืนเจ้าชายเย็นเข้าบ้านมาประมาณห้าทุ่มเนาะเข้ามาทางผิดธรรมชาติเนาะก็คือทีนี้เข้ามาแล้วทีนี้มันออกไม่ได้อุ้ยชายเย็นอื้อนี่จะลึกไว้ประจำบ้านเลยเอาตั้งในต่อเลยนะแล้วทีนี้เขาเข้ามาเขาออกไม่ได้เนาะทุกคนแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็นแผลเขาคือแผลเขาก็ดูหนักพอสมควรนะพอเช้าวันต่อมาเนี่ยมาเห็นตรงนี้คือหนักกว่าเมื่อคืนอีกคิดว่าน่าจะเกิดจากแม่บอกว่าอาจจะโดนน้ำร้อนลวกหรือไม่อาจจะ เจอใครทำอะเราไม่ฟันธงและไม่แน่ใจอาจจะเป็นแมวที่ทะเลาะกันเองแต่เขาก็มีความพยายามที่อยากจะถมเนอะและดูเลยเลือกที่ไปอื้อมันมีขี้ดินให้ตัวเองถมที่ไหนแล้วมันเป็นใบตองแห้งเนาะคือจะบอกยังไงดีเขามีแผลบริเวณขาหน้าแถวบริเวณบนเฮ้อเอ้ยนั่นแหละอันที่ทุกคนเห็นนะก็คืออยากทำแผลให้นะแต่ว่าเรียกขึ้นบ้านว่าเย็นไปกินข้าวเย็นกินข้าวไม่เย็นปะปะปะขึ้นบ้านปะไม่มานี่กินข้าวเสร็จแมวบ้านตัวเองก็พากันเอ็กซ์ไซส์ร่างกายก่อนไปเข้านอนถึงตอนบ่ายนี่เล่นกันก่อนเนาะเล่นที่ไหนนะนั่งพักผ่อนไม่ขยับร่างกายสักนิดนึงเลยเหรอเออแมวจะมีที่เล่นใหม่ไปเรื่อยๆนี่ไงนี่ไงทุกคนดูแผลเจ้าชายเย็นนะมันซูมได้ใกล้แค่นี้แหละเพราะว่ากล้องเราได้ดีมีมาตรฐานเกินไปที่บ้านก็คือจะค่อนข้างเป็นมิตรกับเจ้าชายเย็นเนาะก็คือไม่ไล่ไม่ตีไม่กัดนะทุกคนก็เนี่ยคืออ้ายก็เดินมาแล้วคือสงสัยเจ้าชายเย็นทำอะไรนั่งมองชาเย็นใช่แต่ถ้าเป็นเจ้าขวานฟ้านี่คือไม่คือแมวทุกตัวพร้อมไล่เจ้าขวานฟ้ามากและคู่อริเจ้าชายเย็นคือเจ้าขวานฟ้าและนี่คือที่นอนใหม่ไปเอาไว้รอฟูเบอร์แล้วค่อยขึ้นบ้านอยู่ก็ว่าอยู่ส่งมีแต่คนแมวและช่วงนี้อากาศหนึ่งวันคือตอนกลางวันคือร้อนมากเนาะแต่พอตกเย็นนี่คือเริ่มหนาวเลยอาจจะเอออาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวอาจจะต้องไปซื้อยากับหมอมาให้เออกินแล้ววันนี้ขออนุญาตลาไปกับข่าวกันแล้วก็เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย